พี่น้องมื้อนี้แม่ปั่งสิพานึ่งปลากินเด้อจ้า สวัสดีจ้ามื้อนี้แม่ปั่งสิพาเก็บมะเขืออยู่ในสวนเด้อจ้าแล้วก็เป็นนึ่งปลากินเฮ้ามื้อนี้ ไปเก็บมะเขือกันเลยนะคะ นี่ ได้มาแล้ว ผักเติมนะคะ นางรักโรยก่อน ดับคาว มะเขือ เป็นถั่ว ผักหลายๆพี่น้องมันจังแซ่บบ้านเฮานั่น ตามลงไปด้วยมะเขือพวง ผักพวกนี้กบเลยนะคะ นึ่งปลาใช้ผักได้หลายเด้อพี่น้องเอ้ยแล้วมานั่งกินกับแก้วบองบัดนี่ อุ้ย อ้าวนึ่งปลาสุกแล้วนะคะ ปลาสุกแล้วนะคะ จัดผักเป็นหมวดเป็นหมู่ ผักหลายอย่าง พี่น้องมื้อนี้แม่ปั่งพากินนึ่งปลาเด้อ นึ่งปลาแม่น้ำมูลจ้า ปลาจากแม่น้ำธรรมชาติเฮาผักหลายหลายได้พี่น้อง เก็บมาจากในสวนหน่อยๆเฮานี่ละผักนั่งตูว่างไว้ก่อนปลานี่ก็เอือบใช้เข่าแบบโบราณโบราณเราเลยนะคะ นี่ค่ะนึ่งปลา ปลาก็เอือบใส่เข่าเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นจังได้เห็นขาวๆนี่ เอือบใส่เข่าใส่ข้าวใส่ขิงเป็นอันว่าเป็นอันว่าเสร็จพิธีนะคะ นี่ไงคะ นึ่งปลาแม่น้ำนะคะ นึ่งปลาแม่น้ำแล้วก็แจ่วบอง เนี่ย ผักเราเยอะแยะเลยมื้อนี้แม่ปั่งสิพากินนึ่งปลาเด้อจ้ากองเขาใหญ่ๆนี่ใส่มันโหลด น้ำหนึ่งแก้วนี่ก็ใส่มันไปเลยจ้า กินข้าวกันนึ่งปลาเด้อจ้า อ่า ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่ดูจนจบคลิป เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ปั่งนะคะ เพื่อนๆถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่ปั่งนะคะ มาเด้อพี่น้องเอ้ยมากินข้าวกันนึ่งปลา นึ่งปลามีแต่ตัวงามๆเลยนี่ปลาสดๆดิ้นทับๆอยู่เนี่ยมาเอือบใส่เขาดีๆแล้วก็นึ่งนึ่งแบบบ้านเฮา มะเขือม่วงเฮาก็เก็บมาแต่สวนบางอย่างเฮาเก็บมาแต่สวนทั้งเบิด เฮาบ่ได้ซื้อเขาเฮามีแค่พออยู่พอกินก็เอาละบ่ได้ซื้ออะไรขายก็สร้างมันมาแต่เฮาบ่ได้ ไปวุ่นวายนำผู้อื่น ค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่ดูจบคลิป สวัสดีค่ะ